นังเทหิตข้าแต่ท่านผู้เจริญโปรดให้พระกรรมฐาน <c oughs> เพื่อจะประทําให้แจ้ง <c oughs> ซึ่งมักผลนิพพานอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพระเจ้า ขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานขอขนิกะสมาธิสติและปัญญาจงบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ที่อัตภาพร่างกายทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในอัตภาพร่างกายตลอดจนถึงความรู้สึกนึกคิดในเรื่องราวต่างๆด้วย ความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดนำดอกไม้ไปบูชาพระรัตนตรัยไปที่โต๊ะหมู่พระประธาน,น,นเลย